ชื่อโรเชลค่ะ รับบทเป็นเวนดี้ค่ะ
ผมชื่อรันครับบทของผมเป็นจอห์นครับ
ชื่อรีวายครับ รับบทเป็นไมเคิลครับ
ผมก็ต้อง ดูตลอดผมก็ห่วงไมเคิล อยู่บ่อยๆ ปกติพี่ผมจะเป็นคนดูแลผมตลอดแบบไม่ให้ผมไปเอาส้อมจิ้มปลั๊ก
คือตั้งแต่แบบเป็นเด็กอยากมีพี่น้องพี่น้องก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้น้องมาสองคนเลย แล้วแบบคือมันก็รู้สึกแตกต่างกันเนาะแบบมีน้องแล้วแบบต้องดูแลต้องแบบเป็นห่วงตลอดว่าเขาจะ แบบดื้อไหมจะทำอะไรผิดไหมแต่แบบก็ชอบน่ารักดีอยากมีน้อง
ถ้ามีพี่ก็จะมีพี่คอยดูแลครับ ไม่รู้ทำไมครับ ก็อยู่ดีๆก็อยากมีพี่
ค่ะ
โอเคโอเค
ชอบเล่นด้วยกันครับ
สนิทกันค่ะ
ก็สนิท
สนิทกันใช่
คุยกันเวลา
ครับ
เล่นก็แบบคุยกันตลอดเลย
ครับแล้วก็ชอบแกล้งพี่รันครับ
อันนี้ก็ต้องดูแลนะคะเพราะว่าดื้อ
It's the one and only D-O Double G. You know I'm mobbing with the D.O.
ปีเตอร์แพนนี้นะคะไม่เหมือนปีเตอร์แพนตัวการ์ตูนหรือตัวหนังนะคะเรามีเรื่องใหม่ๆตัวละครใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะตื่นเต้นมากๆก็ขอให้ทุกคนก็มาดูด้วยนะคะ
น้องพูดอะไรไหมครับ
อ่า <laughs> ก่อนเลยครับ
ก็ เวอร์ชันนี้ก็สนุกดีครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนในหนังที่เคยดูครับ
ปีเตอร์แพนอันนี้มันก็จะแบบ modern หน่อยมันก็จะสมัยนี้มันก็จะใช้ภาษาของวันนี้ แล้วมันก็จะมีแซมตลกเลยไปเยอะๆหน่อย เท่านี้แหละครับ
บ๊ายบายหน่อย
บา
สวัสดี
ครับบ๊าย
ย
ค่ะ
บาย สวัสดีครับ